เอ๊ะ ในบ้าน เจอบอร์นมัธผ่าน ไปลิเวอร์ ไอ้ราชันชุดขาด มึงงานง่ายว่ะเอลมิเลียไปผ่าน โอ้โหกูหนักใจสุดเลยเนี่ยเจอนิวคาสเซิล ความพร้อมดีกว่าเว้ยในบ้านไปเรือใบผ่าน โอ้โหนอกบ้านมึงไม่ค่อยดีด้วยเนี่ยผีเนี่ย มึงลุกนั่งรอก่อน ไม่น่าผ่านหรอเนี่ย ฮัลโหลครับท่าน ครับ ผมคัดแล้วครับท่านงานร้อยพรีเมียร์ลีก ครับ ผมคัดให้แล้ว เอ้ยท่านไว้ใจผมดิพรีเมียร์ ครับ แมนยูไม่ไหวแล้วท่านนอกบ้าน ไม่ใช่ในโรงละครแห่งความฝันนี่ไก่จะจิกผีด้วยในคืนนี้ ครับ ที่เหลือว่าการท่านบอลเยอะ ลิเวอร์งานร้อย ครับ ผีไม่ผ่านครับให้มันลุกนั่งงั้นแหละ ครับท่านที่เหลือว่ากันครับ ครับครับสวัสดีครับ ลุกนั่งไปเรื่อยผมบอกให้พอให้พอ